สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ส่งส้มโอพี่น้องเอ้ยไอ้ทีมงาน ยก ขึ้นรถอยู่ เก็บแล้วแต่ตอนเก็บบ่ได้ถ่าย คนขับรถ เอาเมียมานำเลยคนขับรถเลย สี่สองบอกครับเต็มรถ ส้มโอก็บ่งามดอกพี่น้อง นี่ครับ รถก็ไปจอดขวางทางพุ่นเด้อนะ ซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ บล็อกหนึ่งตกบล็อกจักบาทนี่ครับบล็อกหนึ่งครับ ประมาณเจ็ดร้อยครับ เจ็ดแปดร้อยเนี่ยนะครับเจ็ดเจ็ดแปดร้อยเชเกลนะครับ มันก็ตามเบอร์ครับแต่มันเบอร์ใหญ่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปดร้อย เบอร์น้อยก็ หกร้อยห้าร้อย ตามเบอร์ครับ บรรยากาศกำลังค่ำพี่น้องเอ้ยรอรับเลยนะ รถจอดรอ รอรับคนขับโฟล์คลิฟต์ นี่สวนผักกาดครับสุดหูสุดตา กิโลครึ่งเลยทีเดียว สวนผักกันเลย ครับบรรยากาศ แต่ระบบน้ำก็ไม่ต้องห่วงครับระบบน้ำ อิสราเอลเนี่ย แล้วง่ายบ่เนาะ สองสี่หก สองสี่หกบล็อก นี่ก็รถ ยกบล็อกครับจอดไว้นี่ละ นี่เอากลับบ้านขี่ข้านเอามาอีก บอกจอดไว้นี่ อืมส้มโอ นี่ซุ้มขี้ร้ายครับ ผิดทางอยากสิขี้ร้ายแหน่ขโมยลักแหน่ บรรยากาศดีครับ หนาวแล้วอยู่อิสราเอล อุณหภูมิยามมื้อแลงก็ประมาณ หกเจ็ดองศาครับยามยามมื้อเช้านี่ครับอยู่ประมาณสองสามองศาสามสี่องศาเลย เย็น เนี่ยมาถ่ายทีมงานขึ้นส้มโอให้เบิ่ง ทางข้างนี่เป็นสวนบักส้มเด้พี่น้องอยู่หัวรถ สวนบักส้มโคหวาน ไปยัง ไปยัง นี่อีกเถ้าแก่หนึ่งอะไรเปิดน้ำหาอะไรเปิดน้ำสวน เปิดน้ำใช้ผัก ผักกะหล่ำผัก <coughs> นี่สวนบักส้มพี่น้อง สวนส้ม ผมเขียวหวานยังบ่เก็บดอก แต่ขี้ถี่ขนาดนี้เจ้านี่ครับแต่เขาบ่ได้ดอก แต่ก็เอาคือเก่าหั่นล่ะกินคือเก่า ข้าวส้ม ดกครับ เขียวหวาน ไปครับคลิปนี้ก็ ฝากกันมีเด้อพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์นะครับเป็นหยังคือกดยากแท้เบิ่งเบิ่งก็กดให้นำแหน่ ครับ เพื่อได้เห็น บรรยากาศใหม่ๆของอิสราเอลครับ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ